สวัสดีค่ะ วันนี้มาเช็คดวงกันนะคะ Merry Christmas ด้วยนะคะสำหรับทุกๆท่าน ก็ใครว่างมาเช็คกันพลังงานวันนี้จะตรงกับใครหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าตรงก็คอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะ ขอให้น้อมรับสิ่งดีๆเข้าไป ก็ไม่รู้ว่าจะเจอพลังงานของใครบ้างนะ วันนี้เดือดดึงพลังงานที่เกิดขึ้นจริงๆออกมาแหละเนาะ ส่วนใหญ่ในคลิปนี้จะพูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามันมีดวงเรื่องโชคลาภอะไรเด่นๆมาก็จะพูดออกไปให้ฟังละกันเนาะ มาเช็คกันเลย มาเริ่มกันเลยนะ รู้สึกว่าวันนี้จะเจอพลังงานในรูปแบบที่ มีคนคนหนึ่งแหละที่เหงา เศร้าหนักอกหนักใจ เครียดไม่น้อยเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะตอนนี้เขาอยู่คนเดียว เขาโสดไง เป็นคนโสดที่อยู่ในโหมดของคนเหงามากๆ คิดถึง ใครคนใดคนหนึ่งก็ อาจจะเป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่ตอนนี้เป็นสถานะโสดที่ไม่มีใครมาเป็นเจ้าของของหัวใจนะ เหงานิดหน่อยนะก็รอใครเข้ามาเหมือนกัน อยากจะมีความสุข อยากจะมีครอบครัวแล้วอะไรประมาณนั้นนะ แต่พลังงานของคนคนนี้เขาเหมือนกับว่า ถึงแม้จะโสด ถึงแม้คนอื่นจะมองเขามีความสุขนะ เหมือนกับว่า เขาไม่มีความเศร้าอะไรเลยนะ แต่จริงๆแล้วบอกเลยเขามีความเหงาแอบเหงาคนเดียวนะ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยโมเมนต์ที่ ที่เหงาให้ใครได้รับรู้เพราะอะไร เพราะเขาจะไปเหงาแล้วก็ไปนั่งเศร้าคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งในใจเขาอะเขามีอยู่ในใจอยู่นะ คนที่อาจจะ สามารถฮักอกเขาก็ได้นะ ที่อาจจะเป็นตัวเต็งที่เขาไม่สามารถลืมได้ เขาเก็บความเหงานี้ไปเศร้าในช่วงตอนกลางคืนนะ ส่วนกลางวันเขาอาจจะทำงานอาจจะ มี บุคลิกที่คนอื่นๆมองเขามาก็คือเขามีความสบายใจอยู่ อยู่แบบ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ได้ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ชอบสนุกสนานชอบ ฟังเพลงชอบทำอะไรที่มันแบบ ทำให้เขาสบายใจอ่ะ แต่บอกได้เลยว่าตอนกลางคืนไม่ว่าจะไป ทำอะไรที่เขาชอบอะที่เขากลางวันเขาทำแล้วเขามีความสุข บอกได้เลยว่าตอนกลางคืนช่วยเขาไม่ได้นะ สิ่งที่เขามักจะชอบทำมากที่สุด ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไม่ใช่แบบมีความสบายใจ อะไรมากมาย นั่นก็คือเขานั่งคิดถึงใครบางคนนะ ที่ไม่สามารถไปหาได้ ไม่สามารถพูดคุยได้ แล้วก็ คิดถึงอะอยากเป็นครอบครัวแต่ว่าน่าจะพลาดโอกาสอันนั้นไปแล้ว น่าจะ ตอนนี้น่าจะทำไม่ได้นะ อาจจะแอบคิดถึงใครหรือบางทีก็ ยังไม่มี คู่นั่นเองนะ ก็คือรอคอยคู่ที่อาจจะมาในอนาคต แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาน่าจะมีครอบครัวนะ เขาน่าจะมีคนที่รู้ใจ น่าจะมีคนที่อยู่เคียงข้างนะ ดูโดยรวมแล้ว เขาก็เหมือนกับ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องอะนะ การเงินก็ อาจจะ กลางๆไปได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เขาแค่ขาดคนรู้ใจ ไม่รู้ว่าเลือกมากหรืออาจจะมี เอ่อ ยังยังหาไม่ได้อย่างที่เขา ชอบอะอะไรประมาณนั้นหรือยังไม่เจอเนื้อคู่นั่นเองนะ แต่ก็ยังแบบมีความมุ่งมั่นมั่นใจว่าเขาน่าจะมีคู่อยู่นะ หรือรอคอยคู่อยู่มีจุดเป้าหมายมีจุด มุ่งหวังว่าสักวันเขาจะมีคู่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่คิดอยู่นี้ เขาได้เจอหรือยังนะในอนาคตนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เขาส่วนใหญ่เขาจะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะหาเงินน่ะเขาส่วนใหญ่เขาจะหาเงินเยอะมากนะ ก็ อาจจะไม่มีเวลาให้ ความรักที่ผ่านมามันอาจจะ เอ่อขัดความเอาใจใส่อะไรเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะ ไปด้วยกันไม่รอดนะ แต่เขาก็รู้แหละว่าถ้าหากว่าได้มีโอกาสวนกลับหรือเจอคนดีๆ เขาจะรักษาหรือทำพัฒนาความสัมพันธ์หรือทำให้มันดีกว่าเดิมจากที่ เขาอาจจะมีข้อขาดตกบกพร่องหรือข้อผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมานั่นเอง ยังมุ่งหวังอยู่นะว่าจะมีครอบครัวได้แต่งงานกับใครบางคน คนใดคนหนึ่ง แล้วก็ซัมวันนั้นจะเป็นใครนะ มาดูกันว่า เขาจะสมหวังไหม ช่วงนี้เขาคิดถึงใครก็ไม่รู้ หรือว่าเหงาอะอยากมีใครเข้ามาเคียงข้าง อยากจะ ไปสังสรรค์ ไป แบบพบเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย อยากมีครอบครัวมากๆนะ น่าจะอายุปาเข้าไปเกินวัยกลางคนแล้วแหละนะ ได้ถึงแบบ มีคุ้นคิดในเรื่องที่อยากมีครอบครัวแล้ว ที่ผ่านมาน่าจะเอาเวลาไป ทุ่มเทในเรื่องของการทำมาหา หาเงินนะ <laughs> ทำมาหากิน แล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาคิดถึงคนที่ เขามีอยู่ในใจคนหนึ่งนะ น่าจะรู้สึกว่าเขา พร้อมที่จะแต่งงานแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาน่าจะใช้ชีวิตแบบอิสระ แล้วก็ไม่ได้ความ มั่นใจกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ มัวแต่ ใช้เวลากับตัวเองมากเกินไป ไม่ค่อยเอาใจใส่อีกฝ่ายหนึ่ง อีกทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะ bye bye say goodbye ไปแล้วก็ได้นะ เพราะเขาถึงแบบ มีอะไรที่แบบ เป็นปม เป็นหลุมดำ เป็นอะไรในใจที่เขาแบบ ถ้าว่ามีโอกาส มีไม่ว่าเขาจะอยากเจอคนนั้นอยู่หรือเปล่า หรือมีโอกาสที่จะเจอคนรักใหม่อ่ะ เขาก็จะทำตัวเองให้ดีที่สุดนะ ก็จะไม่ให้มันเหมือนในอดีตอีกแล้ว รู้สึกว่า เขามีความเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักแบบกระทันหันนะ คนคนนี้จบแบบ กระทันหันนะไม่ทันไม่ทันจะตั้งตัว จบไปเลยเสียใจมากนะ เขาถึงแบบเก็บความเสียใจนี้แล้วบอกได้เลยว่าเขาไม่ลืมเลยนะ ไม่ลืมกับ สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าเขาเคยคิดว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของเขา แต่ตอนนี้ มันมันไม่ใช่ แล้วก็เวลาที่ เขาเจอมาเนี่ยมันก็น่าจะผ่านมาแล้ว แต่บอกได้เลยว่ายังลืมไม่ได้นะ แต่ว่าเขาก็อยากมีคู่ที่เป็นคู่จริงๆ ที่คู่แบบส่งเสริมกัน ที่คู่แบบจริงใจที่จะอยู่ด้วยกันน่ะ แบบว่าไม่อยากจะเจอแบบคนที่มาแบบพูดคุยกันสนุกสนานฉาบฉวยหรือ ไม่มั่นคงอ่ะ เขาก็ไม่อยากจะไปพูดคุยหรือเริ่มต้นใหม่บ่อยๆ หรือเริ่มต้นใหม่กับ หลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ย เขาแบบไม่อยากจะเจออย่างนี้อีกแล้ว บอกเสียใจมากนะ เสียใจมากๆที่ได้เจอความรักที่ผิดหวังที่ผ่านมา ก็ไม่ได้โทษอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าตัวเขาเองด้วย เขาอาจจะไม่ได้แบบมีเวลาให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเท่าที่ควรนะ แต่ก็ยังแอบหวัง จุดเล็กๆ แต่ก็เป็นจุดที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขานั่นก็คือ สักวันหนึ่งชีวิตเขาน่าจะไม่ต้องมาแบบแอบเหงาอยู่คนเดียวแบบนี้อีกแล้วนะ น่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักของเขาบ้าง คนคนนี้ถึงแม้ว่าเรื่องงานเขาอาจจะหนักหนาบ้างนะ เหนื่อยบ้าง แต่ก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีได้ ก็คือเขาแก้ไขได้ แม้ว่างานจะมีอุปสรรคปัญหาอะไร มากมายใหญ่โตเขาก็สามารถจัดการได้ เรื่องการเงินนะ บางทีมันก็อาจจะ มีหักเหบ้าง มี อะไรบ้าง แต่เขาก็เป็นคนขยันทำมาหาเงินนะ มีช่องทางในการหาเงินอยู่ แต่เรื่องความรักสิเขาแบบ ไม่สามารถจะแก้ไขหรือเอาชนะได้เลย ยังไงก็เป็นฝ่ายแพ้หรือ ยังมีจุดบอดจุดที่เขาไม่สามารถที่จะเจอคนรักที่เป็นคู่ของเขาได้นะ แต่ว่าแอบหวังนิดๆว่า สักวันเขาน่าจะมีความรักที่แบบมันโรแมนติกนะ มีอะไรที่หวานชื่นเจอกันแล้วเขาคิดถึงมากๆ รักกันมากๆ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความมั่นใจ มีความมั่นคงในเรื่องของความรักเช่นกัน คนคนนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเจอความรักอีกที อีกครั้งหนึ่งนะ ขอเป็นคู่ของเขาไปเลย ถ้าไม่ใช่คู่ ไม่อยากเจอใครอีกแล้ว ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากจบ ไม่อยากเสียใจนะ และก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ แบบนี้อีกแล้วนะ อาจจะดูเป็นคนจริงจังนะ ดูเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงยากสักหน่อย แต่ว่ามีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกนะ แล้วก็ยังแอบหวังคนที่จะเข้ามานะว่าก็ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะ ที่ เข้ามาฟังก็คือเขาก็แอบหวังนิดๆว่าจะมีคนเข้ามาเอาชนะใจหรือมามอบความมั่นคงความรู้สึกดีๆที่จะมีให้กันอยากเจอแล้วนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหลักแล้วก็ อยากจะตัดสินใจ อยากจะเจอ อยากจะพบคนที่เขาต้องการแบบนี้อยู่นะ ก็ เดี๋ยวโลกจะหมุนให้เขาได้เจอหรือเปล่า เขาก็แอบหวังทุกวันนะ แอบอยากเจอทุกวันว่า จะมีคนเข้ามาทำให้เขา ตื่นเต้นทำให้เขา เอิ่มมีความรู้สึกที่ดีขึ้นมากกว่านี้ไหม จากความรักที่มันเงียบเหงา เฉามานานนะ บางคนก็แอบ แอบ แอบลุ้นอยู่ว่า คนที่ คนที่แบบเงียบกันไปแล้วอะมีโอกาสที่จะกลับมาไหมอะไรเงี้ย มีนะ แอบลุ้นแต่ติดต่อกันไม่ได้บอกเลยนะ น่าจะ น่าจะแบบอืมเป็นไปได้ยากอะนะ ที่คนเก่าจะกลับมา แต่ยังแอบคิดถึงกันอยู่ไหม เขายังแอบคิดถึงอยู่นะ แต่ก็มุ่งหวังแหละแล้วว่าสักวันเขาจะเจอคนรักดีๆ คนเจอความรักที่มั่นคง เจอคนดีๆกับเขาบ้าง เพราะว่าบางทีฝ่ายที่เขาคิดถึงเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่พร้อมจะมอบความ มั่นใจ ความมั่นคง ความรักที่ แบบยืนยาวให้อีกฝ่ายหนึ่ง แต่แค่ไม่เจอคนที่อยากอยู่กับเขาไปตลอดนั่นเองนะ ก็ พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่ กับคนที่รักจริงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็น่าจะไม่กล้าหรือไม่ไม่รู้จะหยุดอยู่ที่ใครด้วยนะ อาจจะใช้ชีวิตแบบ ไปวันๆไปเรื่อยๆแบบมีความสุขสบายใจไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ไม่มีใครที่ทำให้เขาหยุด แล้วก็ทำให้เขาอยากหยุดแล้วก็อยากเป็นครอบครัวได้นั่นเองนะ จะเจอจะเจอจะมั่นคงก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ไม่ร่วมมือด้วยนะ ก็กลายเป็นว่าความรักไม่ ไม่สมหวังนั่นเองนะ ก็ รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายมาก บางทีเขาก็ คิดว่าเขาน่าจะอยู่คนเดียวตลอดไป แต่มันก็แอบมีโมเมนต์ที่แบบเหงาอะนะ แบบช่วงเทศกาลเขามีครอบครัวเจอกัน มาเจอหน้า มาเจอกันทีไรก็เขาก็ ไม่มีคู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่อยากเจอคนรักที่หรือความรักที่แบบ ไม่มั่นใจให้กัน แบบ มีอะไรที่แบบ ปิดบังซ่อนเร้น มีอะไรที่แบบว่า เอ่อทำให้เขาแบบ เครียดหรืออะไรเงี้ย เขาจะไม่เปิดรับแล้วนะ อะไรที่แบบว่าไม่ ไม่มั่นใจอะว่าจะเป็นรักที่มั่นคง เขาก็ไม่อยากจะเปิดรับ เพราะอะไร เพราะว่าเขา ไม่อยากจะ ถ้ารักใครเขาก็น่าจะเป็นคนที่รักจริง แล้วก็ลืมยาก เจ็บนานสักหน่อยหนึ่งนะ คนคนนี้ น่าจะ เป็นคนที่มองหาความรักที่มั่นคงเลยแหละนะ ไม่อยากจะเจ็บ ไม่อยากจะจบ แล้วก็ไม่อยากจะหอบความเจ็บปวดออกมาจากความทรงจำอดีตอีกแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ลืมยากนั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นการประกาศหาคู่ทาง จิตวิญญาณหรือเปล่านะ เพราะว่าดูดูแล้วเขาต้องการคนที่มั่นคง อยากเจอคนที่แต่งงานด้วย อยากเจอคนที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว แล้วก็อยากสมหวังในความรักแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าถ้าหากว่าเขาเจอ เขาจะ เขาจะเจอไหมก่อนอันดับแรกแล้วก็เขาจะมีชีวิตแบบไหนในอนาคตนะที่เรื่องราวมันจะปะติดปะต่อกันต่อไปในใกล้ๆนี้ รู้สึกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ตอนตอนนี้นะ ตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาอยู่ได้เขามีความสุขนะกับชีวิตที่อิสระชีวิตที่โสดแบบนี้แต่ ไปไปมามาแล้วก็มันเป็นช่วงเวลานี้ด้วยนะ น่าจะช่วงใกล้ๆสิ้นปีนี้แหละที่เขารู้สึก คิดมากคิดเยอะเหงาแล้วก็เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองว่าไม่อยากโสดแล้วนะอยากมีคู่มากกว่าอะไรเงี้ยก็แอบไปคิดทบทวนว่า เขามีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างแล้วถ้าหากว่าเจอคนดีๆเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แบบปรับจูนให้มันเข้ากันให้ได้แล้วก็ไม่อยากจะพลาด ช่วงชีวิตที่แบบ ต้องเจ็บปวดเสียใจต้องจบกันไปอีกแล้วนะอยากเจอคู่ที่แบบมีความมั่นคงเลยแล้วก็รู้สึกจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับ ความรักมากขึ้นนะจากแต่ก่อนเขาอาจจะเอาเวลาไป หาเงินมากกว่าเอาเวลาไปแบบ เขาอาจจะดูแบบเป็นคน ชอบสนุกสนานสำราญหรือว่าบางทีก็ friendly มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบ คนอื่นเขาอาจจะมองว่าเขาไม่จริงจังกับความรักหรือเปล่านะนั่นแหละมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละที่ชีวิตของเขา รู้สึกมาแล้วก็เขาอยาก มีครอบครัวอยากประสบความสำเร็จแล้ว การงานเขาก็น่าจะอยู่ตัวแล้วการเงินก็ตอนนี้ก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนะแต่ขาดแค่ความรักคนที่อยู่ด้วยคนที่จะเป็นคู่ชีวิตของเขานั่นเองนะตอนนี้อยากอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากกว่านะรอคอยสิ่งดีๆเข้ามารอคอยคนที่จริงใจรอคอยความรักดีๆบางทีก็แอบขอพรนะ ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เขาเจอคู่ด้วยขอให้ คู่ของเขา แบบช่วยส่งคู่ของเขามาสักทีอะไรเงี้ยขอให้เจอกันสักทีอะไรเงี้ยก็คือไม่เจอ คนที่เจอก็ไม่ใช่อะไรประมาณนั้นนะเบื่อแล้วกับคนที่ เอ่อบางทีก็มีคนเข้าหานะแต่คนที่เข้ามามันเขาไม่ชอบแล้วก็ไม่ถูกใจนะมันก็เลยแบบไม่คลิกแล้วก็ไม่เลือกที่จะอยู่กับใครนั่นเองนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีคู่หรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยอยากมีคู่อยากแต่งงานมากๆเลยนะมาดูกันอีกนิดนึงนะวันนี้มีเวลาเดี๋ยวมาพูดเยอะๆนานๆให้แล้วกัน รู้สึกว่า ถ้าดูอนาคตนะที่ใกล้ๆนี้รู้สึกว่าเขาอะก็จะเจอคนที่เขาถูกใจอยู่นะ แต่ว่า เป็นอุปสรรคนั่นเอง กว่าจะเจอกันนะ ก็ที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่คู่หรือไม่ใช่เวลาที่เขาจะได้มีความรักที่จะมีคู่ แต่จริงๆแล้วมีไหมมีนะ ก็จะมีคู่รักเขาก็จะมีคู่ของเขานั่นแหละ แต่ว่าเจอกันยากนิดนึง มีอุปสรรคต่อความรักของเขานะ ก็นี่คือแอบดูพลังงานของใครก็ไม่รู้แหละเนาะ ไม่รู้ว่าจะเจอเจ้าของพลังงานไหมนะในคลิปเนี้ย มีคู่แต่มีอุปสรรคนะ แต่ว่า ต้องเจออะไรที่แบบไม่สมหวังมาก่อนนะ อาจจะมีปมในใจหรือ เป็น เป็นอะไรอะเป็นเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาคือเขาต้องผิดหวัง บางทีอาจจะ ผิดหวังในเรื่องของความรักแบบเจ็บปวดเสียใจนะ มันเป็นปมในใจเลยล่ะที่เขาต้องต้องเจอก่อนที่จะเจอคู่รักหรือคนรักตัวจริง แล้วก็บางทีบางครั้งก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ ก่อนที่จะมีความรักดีๆเข้ามาที่จะเจอคู่ก็อาจจะผิดหวังเสียใจมีอดีตนะ แล้วก็อาจจะลืมยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเจ็บปวดเสียใจอะความรักที่ผ่านมา ก็อาจจะมองหา ในอนาคตบางทีเขาอาจจะเจอคนที่แบบอยู่ไกลกัน รักออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่สมหวังนะ แต่ว่าชีวิตเขาก็น่าจะคลุกคลีกับในเรื่องของด้านนี้มากกว่า คืออยู่ไกลกันอะบางทีระยะเวลา มันก็มีส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะที่ทำให้เขาแบบอืมไม่สมหวังนั่นเอง ฉะนั้นถ้าหากว่าเขามีคู่เขาก็วางแผนในอนาคตนะว่า ก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นไม่ให้แบบมีประวัติซ้ำรอยนะที่ทำให้ความรักพังนั่นเอง อุปสรรคที่ผ่านมาชีวิตที่มันแบบ ไม่สมหวังที่แบบมีอุปสรรคเขาก็เป็นประสบการณ์แล้ว ถ้าหากว่ามีความรักดีๆเข้ามาหรือเขาเจอคนที่เขาถูกใจแล้วก็คนคนนั้นก็มีความรักให้กับเขา เขาก็จะปรับปรุงตัวเองไม่ให้แบบ ช่วงเวลาดีๆมันได้ผ่านไปอีกเลยนะ รู้สึกว่า รู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ความรักถ้าหากว่าเข้ามาเขาจะทำให้มันดีที่สุดเขาจะ ไม่เลือกมากอีกแล้วแต่ก็เลือกอยู่นะเลือกให้คนที่แบบ ที่เป็นคนดีๆแล้วก็อย่างน้อยก็เลือกแบบ เอ่อ มีความรักมันมั่นคงนั่นแหละนะ ก็ อยากจะทำชีวิตให้ดีที่สุดเพราะที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่ เขาไม่อยากเจออีกแล้วที่ต้องเดินออกมาจากความ รักที่แบบจบแบบเจ็บๆนั่นเองนะ ถ้าหากว่า เป็นคนรักที่จะเข้ามาในชีวิตเขาอาจจะเป็นคนที่เขา ต่างวัยนิดนึงนะ ต่างอายุแล้วก็ไม่อายุมากกว่าเขา เขาก็อายุมากกว่าคนคนนั้น อืม ประมาณเกินหกปีขึ้นไปนะ ห่างกันเยอะแหละ บางคนก็มี อะไรอะความคิดประสบการณ์ การทำงานอะไรเงี้ยที่มีแบบห่างกันนะคะ มีแบบ มีประสบการณ์ในการทำงานที่ห่างกันด้วย อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่ รู้จักกันมาก่อนก็ได้นะ หรือคนคนนี้เขาแอบคิดถึงคนเก่าๆในชีวิตเขานั่นแหละนะ ที่เขาแบบ ทำผิดพลาดไปนั่นเอง แล้วก็อยากเจออยากเจอหน้า อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีความรักที่ดีนะ แอบรอคอยในเรื่องของความรักนะ ตอนนี้เขาแบบไม่ได้คิดเรื่องการเงินการงานเท่าไหร่ตอนนี้ แอบจริงจังในเรื่องของความรักมากที่สุดเลยนะ คนคนนี้ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าหากว่าเจอจะดูแลให้ดีที่สุด แล้วก็จะทำให้แบบชัดเจน ไม่แบบว่า ไม่ลังเลไม่แน่ใจอีกแล้วนะ น่าจะมีคนที่อยู่ในใจเขาด้วยนะ คนคนนี้ เพราะที่ผ่านมาเจอแล้ว ถ้าหากว่าเจอแล้วแต่รักษาไว้ไม่ได้ เขาจะเสียดายความรักตรงนั้นมากๆนะ นี่แหละ นี่คือ ความคิดที่อยู่ปมในใจของเขานั่นเอง เสียดายความรักที่เคยเจอมาแล้ว แล้วก็รักษาไว้ไม่ได้ ปล่อยไป ปล่อยไปแบบเสียดายอะ ไม่รู้เขาตัดสินใจอะไรยังไงนะที่ผ่านมา รู้สึกว่าแอบเสียใจ ในเรื่องของในอดีตด้วยนะ อยากกลับมา มันจะมีความคิดที่ คิดถึงคนในอดีต แล้วก็อยาก อยากเจอหน้าด้วยนะ นั่นแหละ สิ่งที่เขาผิดพลาดไป เขารู้ดีว่าเขาพลาดอะไรไปบ้าง แล้วก็เสียใจนะ ถ้าหากว่า เขามีโอกาส เจอคนที่เขารักมากๆ แล้วก็เจอคนดีๆ เขาจะดูแลรักษาให้ดีที่สุด จะดูแลให้มีความสุขสบายใจมากที่สุด ไม่ให้เหมือน ที่ผ่านมาแล้วนะ มีปมนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกผิด แล้วก็อยากทำให้มันดีขึ้นนะ ฉะนั้นคนที่เขาจะเจอนี้ เขาจะต้องดูแลรักษาแล้วก็ทนุถนอมมากที่สุดแน่ๆเลยนะ แอบวาดอนาคตไว้กับตัวเอง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใคร แต่มีโอกาสที่จะเจอนะ ในอนาคตใกล้ๆนี้แหละนะคะ ก็นั่นแหละ เขาก็ไม่อยากจะเสียใจอีกแล้วนะ ตอนนี้แอบโสดอยู่ในโหมดของคนเหงามากๆนะ อยากจะมีความรักที่ดี คิดถึงความรักที่เคยมี เคยมีความสุขอะ เคยสบายใจอะ อยากจะมีโมเมนต์ตรงนั้นอีก มีคนเคียงข้าง มีคนพูดคุยกัน พูดคุยกันแบบ มีความสุขอะ ไม่ทะเลาะ ไม่วุ่นวายนะ เขาจะทำตัวดีๆ อะไรที่เขาเคย ทำไม่ดีหรือบางทีเขาไม่ได้ใส่ใจคนรักเขาจะไม่ทำแล้ว ดูๆแล้วเขาก็เสียใจด้วยนะที่เขาแบบปล่อยปละละเลยไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจแล้วก็อยากจะทำให้มันดี แล้วก็รอคอยสิ่งที่คนที่เขาจะเจอเขาคิดว่า เขาจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้วนะคะ จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจะมีเหตุและผล แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์นะ บางคนถ้าหากว่า ชอบนิ่งไม่ใส่ใจกับคนรัก เขาก็จะปรับเปลี่ยนไปการดูแลเอาใจใส่ให้มากขึ้นเนาะ นี่ก็คือบทเรียนครั้งสำคัญนะคะ กับคนคนนี้ที่เขาแอบคิดแอบ แอบเหงา แล้วก็อยากมีความรัก อยากมีคนรักนั่นเองนะ อยากจะชัดเจน อยากจะให้แบบเจอเร็วๆนะคะ เขาจะมีความชัดเจนให้แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ ไม่ให้ความชัดเจนกับคนคนรักเก่าของเขาก็ได้เนาะ นี่แหละสิ่งที่เขาเจอมันก็เป็นอะไรที่จดจำที่สุดในชีวิตแล้ว แต่เขาคิดว่าถ้าหากว่า มีโอกาสมีความรักเข้ามา เขาจะทำความรักที่เป็นโรแมนติกไม่ให้แบบเงียบเหงาไม่ให้แบบ เสียใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วนะ คนคนนั้นนะจะเป็นคนที่แบบเขาจะดูแลให้ดีที่สุดเลยนะ นี่คือความตั้งใจแล้วก็พลังงานที่ส่งตรงมาอย่างแรงกล้ามากมายนะ แล้วก็ จะเป็น พลังงานของคุณเองหรือพลังงานของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่คุณอาจจะเจอในอนาคตนะ ก็ขอให้สมหวังในเรื่องของความรักด้วย อย่างไรก็ตามขอให้เจอ ความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ใครรอคอยความรักที่มีความมั่นคงก็ขอให้เจอเร็วๆนะคะ เจอก่อนสิ้นปีก็ดีเนาะ จะได้ไม่เหงา จะไม่ไม่จะได้ไม่โดดเดี่ยวนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสมหวังนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ